สวัสดีครับ พี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ เช่นเคยครับเป็นวันที่สามแล้วครับพี่น้องครับที่ได้นะครับ ข้ามภูเขานะครับ <laughs> มาอีกฝั่ง นะครับ เหมือนเดิมครับเป็นวันที่สามติดแล้วนะครับ ผมช่วงนี้ก็บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับดูครับฝั่งนู้นก็ฝนตกแล้ว นะครับ พอดีวันนี้มีนัดนะครับพอดีวันนี้มีนัดกับอา อาจารย์ทางอำเภอโนนสังนะครับ ท่านอยู่ในตัวอำเภอเลยครับ ท่านเพิ่งว่างวันนี้นะครับ ผมก็เลยจะไปหาท่านพอดีครับพี่น้องครับ มาถึงแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนี่ครับเขื่อนอุบลรัตน์ ก็เลยอมองตามข้างทางก็เลยเห็นครับพี่น้องครับ เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งกำลัง ย้ายนกนะครับหลบนะครับหลบฝนหลบอะไรครับดูครับพี่น้องครับ ที่สำคัญคือข้างหลังดูครับพี่น้องครับ นี่คือติดภูเลยนะครับ ผมติดภูเขา นะครับ ผมนี่ก็คือ อีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งเซียนนะครับ แต่ว่า เจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของไปทำงานครับ ผม เหลือแต่นกกับ คุณพ่อเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อ เก็บนกให้ครับ เอานกเข้าร่มให้นะครับ นะครับ คุณพ่อนะครับ ก็เลย อ่า ให้ชมนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ ผมสวัสดีครับ คุณพ่อชื่อ
ไกสนครับ
อะไรนะพ่อ
ไกสนครับ
ไพศล
ครับ
อ๋อเรียกสั้นๆว่าคุณพ่อสนได้ไหมครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ
เป็นไงพ่ออันนี้ลูกชายเลี้ยง
ครับครับครับลูกชายแล้ว
พ่อไม่ได้เลี้ยง
ครับครับ
รู้เรื่องนกเขาไหมพ่อ
ผมไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ครับครับ
โอ้โห
<chuckles>
นะครับ เห็นผมเห็นถือกรงอยู่เมื่อกี้นี่
ครับ
แสดงว่าเก็บอ่าเข้าร่มให้ลูกชาย
ครับผมครับ
โอ้ลูกชายอายุประมาณเท่าไหร่พ่อ
ยี่สิบสองปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบสองปีโอ้
ครับครับ
พอจะได้ดูคลิปผมบ้างไหมครับพ่อ
ดูครับดูดู
ดูอยู่เนาะ
ครับดูกับลูกชาย
<laughs> โอ
ครับ
้
ครับ
พ่อรู้จักผมไหมนี่
รู้จักครับ
รู้จัก
<chuckles>
<laughs> นึกว่าไม่ได้ดูนึกว่านึกว่าดูคลิปคนอื่นเอาแสดงว่าดูคลิปผมอยู่
ครับครับ ครับครับดู
ครับเอาแล้วพ่อทีนี้มีทั้งหมดกี่ตัวพ่อตรงนี้
แปด แปดตัวครับ
แปดตัว โอ้โห
แปดตัวครับ
เป็นไงพ่อลูกชายเล่นนกนี่โอเคไหมครับสอบถามคนที่เป็นพ่อหน่อยเพราะว่าบางทีมือใหม่เส้นใหม่กำลังจะหัดเล่นนี่เพราะว่ามันดีไหมหรือว่าไม่ดียังไงพ่อ
ดีครับดีครับ
ดีดียังไงครับในในคือในฐานะที่เป็นพ่อเนี่ยครับผมลูกชายเล่นนกนี่มันแบบไหนพ่อดีดียังไงครับ
ครับ ครับ จะให้ผมอธิบายยังไงล่ะ ผมก็ ชอบเสียงหลักครับ
อ๋อพ่อก็ชอบเสียง
ครับครับ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะดีที่ว่า อ่าใช้เวลาว่าง
ครับ
นะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกสิ่งไม่ดีนะพ่อเนาะก็มายุ่งเกี่ยวกับนกเขาดีกว่า
ครับครับ ครับครับ
นะครับอันนี้ก็ อันนี้คือความเป็นพ่อที่ดูลูกอยู่
ครับครับครับ
นะครับผมก็ถือว่าดีนะพ่อเนาะสรุปแล้วว่าดีแล้วพ่อก็มีความชอบด้วย
ดีครับ ครับครับครับ
นะครับผมเอาละพี่น้องครับผมเห็นเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆเห็นมีพวงมาลัยนะครับมีพวงมาลัย
ครับ ครับ
ห้อยอยู่กรงนกด้วย
ครับผม
มันเป็นเพราะอะไรพ่อเห็นเห็น เห็นมีพวงมาลัยบูชาเลยครับหรือว่ายังไง เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่
ผมก็ไม่ทราบของลูกชาย
โอ้ลูกชายทำเอง
ครับครับ
พ่อเลยพ่อไม่รู้เรื่อง
ครับครับ
โอ้ครับมีนกต่อกี่ตัวครับลูกชาย
มีนกต่ออยู่สองตัวมั้ง
นกต่อสองตัว
ครับ
โอ้พอจะจำได้ไหมพ่อตัวไหนนกต่อ ฮะ
เห็นกรง
ฮะ เอา <laughs> ครับพี่น้องครับ
สีเขียวนี่แหละครับกรงหนึ่ง
ฮะ
สีเขียวนี่
อ๋อสีเขียวนี้นะครับกรงสีเขียวกับ
ครับครับ ครับ กับสีชมพูนี่แหละ
กับสีชมพูเป็นต่อพะเนียดหรือต่อดินหรือต่อยังไงพ่อ
ครับครับ จบตอนเนี้ยครับ
อ๋อต่อพะเนียดใช้ไม้เศร้านี่ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับครับ
โอ้ครับผม แถวแถวนี้ต่อไหม แถวข้างหลังนี่ต่อไหมพ่อ
ไม่ได้ต่อครับ
ฮะ ไม่ได้ต่อเนาะแต่ว่าไปต่อแถวไหนทีนี้
ครับ
โอ้ฝั่งนู้นนะครับแต่ว่ามันใกล้เหลือเกินเนาะพ่อเนาะ
ครับตรงนู้น ครับ
<laughs> เอาละพี่น้องเดี๋ยวขอดูนะครับเอาเดี๋ยวพาไปดูพ่อพ่อพาไปดู เดี๋ยวดูผมเห็นนกที่มันอ่าพูดง่ายๆว่า อ่าชื่อเซียนอะไรนะพ่อ ชื่อลูกชายพ่อชื่ออะไรนะ
พัฒนาชัยครับ
ชื่อชื่อเล่นเอาชื่อเล่น
ที่จุดแบงค์ครับ
อ๋อเซียนแบงค์นะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับนี่ครับ เห็นพวงมาลัยเลยนะครับพี่น้องครับเอาลงมาดูได้ไหมพ่อนี่
ได้ครับ
โอ้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเซียนแบงค์นะครับ นะ นี่แหละ โอ้โหไม่ทราบว่ายังไงนะครับนี่ น่าจะเป็นนกมงคลแน่นอนแหละเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
พ่อรู้ไหมว่าเป็นนกแบบไหนว่ามงคลทางไหนรู้ไหมนี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับ
อืม
เป็นลูกลูกชายมันอาจจะรู้
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ ผมไม่รู้
โอ้โห นะน่าจะ มงคลด้านไหนสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อืมอืม นะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นแข้ง เหมือนเห็นแข้งกากบาทนะพี่น้อง นะครับเห็นแข้งนกกากบาท ฝั่งซ้ายเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยโอ้แต่ว่านกนิ่งแล้วนะครับ นะ อืมเหมือน แข้งซ้ายครับฝั่งนั้นนะครับเกล็ดกากบาทหนึ่ง หนึ่งเกล็ด นะครับ แป๊บๆเนาะ อืมนะก็ต้องรอครับโอ้ลายสวยลายสวยครับนกตัวนี้ น่าจะคูนะครับผมดูแล้วเนี่ยพ่อมันคูไหมพ่อนกตัวนี้
โอ้ครับ
คูใช่ไหมพ่อโอ้ อยากฟังเสียงคูจังเลย ได้ไหมพ่อ ฟังเสียงคูได้ไหมพ่อเอาตัวหนึ่งสักตัวมาเทียบหน่อยพ่อเอาเอาเอานกต่อนะพ่อนกต่อ อ่าขออนุญาตนะครับเซียนเซียนแบงค์เนาะพ่อเนาะ ครับผมอ่าผมต้องได้ฟังเสียงนะครับพี่น้องครับ นะมันจะเป็นอย่างไรนะเสียงอะไรแต่ว่าแน่นอนนกมงคลแน่นอนครับ อู้หลังหลังนูนพี่น้องครับสวยสวยนกตัวเนี้ย อ่ะเอ้า ใช่ไหมล่ะพ่อเนี่ย ใช่นกต่อไปทำไมดิ้นจังเอ้า ตัวนี้ก็พวงมาลัยอีกแล้วครับพี่น้องครับ ยังไงเนาะนี่
ดูกันครับ
ฮะเซียนแบงค์เล่นของหรือเปล่านี่พ่อ <laughs> ดูครับพี่น้องครับ เอา โอ้ย ไม่ใช่มีทุกตัวหรือพ่อนี่
มีแค่สองตัวนี่
โอ้มีแค่สองตัว นะครับอืม เนี่ยแหละเอาลองฟังดูครับพี่น้องมันจะคูหรือเปล่าเนาะนี่มันทำไมมันดิ้นจังนกตัวซ้ายมือนี่ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะคูนะ เนี่ยเอาละครับ อือหือนะครับพวงมาลัยสองตัว นะครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วพี่น้องครับฝนตกแล้วนะ วันนี้อุปสรรค <laughs> ในการเดินทางไปดูนก นะครับ เออไม่น่าจะใช่นกต่อนะเพราะว่าผมว่านี่เนาะน่าจะเป็นนกมงคลนะผมว่านะนะครับ ไม่รู้ว่านกต่อตัวไหนเอาเข้าร่มหมดหรือยังล่ะพ่อ
เขาร่มหมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วเนาะโอเคครับผมถ้านกตากฝนมันก็จะ มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอ่าถ้าตากนานๆเกินมันจะมันก็จะเป็นหวัดนะครับ นี่เองนะครับผม อ่าเหมือนจะคูแหละครับพี่น้องนะ ถ้าตัวนั้นเปิดมาตัวนี้เนี่ยเอาแน่ละเนี่ย อ่าเอาไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวขอดูนกตัวนี้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับว่า
ครับ
จะสวยขนาดไหนนะครับเห็นมีพวงมาลัยนะครับใน กรงด้วยบูชาด้วยนะครับผม อืม นะครับอีกหนึ่งตัว อืม ครับ เอ่อ ครับนกคล้ายๆกันเลยครับนี่ไม่รู้ว่า อ่ามาจากบ่อเดียวกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่านกทรงเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องครับ อืม นี่แหละ นะครับสำหรับ นกตัวนี้เหมือนจะคูนะครับนี่ อยากฟังเสียงนะครับพี่น้องครับเหมือน ฝนก็ตก อืม อ่ะไม่เป็นไรพ่อ <laughs> ไม่ได้ดูไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเก็บ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นนกใหม่นะพ่อเนาะ
ครับเป็นเป็นนกใหม่
โอ้นะครับเป็นนกใหม่ พูดง่ายว่านกแถวแถวภูนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแถวบ้านเรา
อ่าแถวบ้านเราครับพี่น้องครับ ตัวนี้ดิ้นเลยพี่น้องครับไม่รู้ว่าเอาลงมาจะ ยังไงนะครับ อืมแต่ว่าอยู่ใกล้คนน่าจะ น่าจะไม่ดิ้นมาก นะครับ อืม นี่นะครับ แรกนะครับ โอ้ฝนตกแล้วพ่อ <laughs> อ่า ยังยังตามผมมาอีกนะครับฝนนี่เมื่อกี้นี่ถ้าตกอย่างหนักแล้วครับพี่น้องครับ อ่าผมข้ามมาภูฝั่งนี้ก็ตกอีกแล้ว นะครับ โอ้ ตัวนี้นกตัวใหญ่มากพี่น้อง นี่นะครับนก อ่าก็ ส่วนมากก็จะ เป็นนกใหม่นะครับไม่รู้ว่านกต่อตัวไหนพี่น้อง นี่หนึ่งตัวนะครับ ฝั่งนู้นก็มีอีกนะพี่น้องฝั่งนู้นนะครับ แต่ไปดูไม่ได้ฝนตกนะครับนี่ดูตัวหนึ่งนะครับ อืม ครับผมอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องครับในการ ดูนกวันนี้เจ้าของนกไม่อยู่ก็ ไม่ทราบว่ายังไงนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับที่รู้ก็คือ ต้องเป็น สายมงคลแน่นอนนะครับสายนกมงคลแน่นอน นะครับสำหรับ เซียนแบงค์นะครับผมนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่า มีของดีอะไรบ้างนกตัวนี้นะครับแต่ถามว่าสวยไหมนะครับสวยทั้งคู่ครับนกอ่ะนะครับสวยทั้งคู่ อ่า สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่ นะครับนกก็ถ่ายขนนะช่วงนี้นะครับพี่น้อง รอบหน้าก็คงจะได้เห็นนะครับคงได้รู้จักเจ้าของพี่น้องครับเพราะว่าผมเห็นนกนะครับที่ เซียนแบงค์เนี่ยนะครับผมเอาพวงมาลัยขึ้นกรงเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะมาถามนะครับจริงๆก็อยากถามจากเจ้าตัวนะพ่อเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าพ่อสังเกตเห็นอยู่เนาะ
แม่นครับ ครับ
ว่าทำยังไงบ้าง
ครับ
เอาพ่อลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ ถูกอะไรบ่อยนะพ่อ
ถูกเลขครับ
ถูกหวยบ่อย
ครับ ครับ
โอ้
ได้ถูกมาสอง
กี่งวดมาแล้วพ่อเนี่ยที่
สิบ่แม่นสามสี่งวดแล้วล่ะครับติดๆกัน
ช่วงนี้ใช่ไหมครับช่วงนี้ลูกชายนี่ถูกหวยบ่อย
ครับ ครับช่วงนี้ ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาจะเอาพวงมาลัยขึ้นช่วงไหนพ่อ
กระช่วงก้อนหวยออกครับ มือหนึ่งแค่เหยาขึ้นก้อนหวยออกแม่นครับ
โอ้อย่างเช่นวันนี้วันที่หนึ่ง
ครับแกเหยาขึ้นเมื่อวานนี้
โอ้พวงมาลัยขึ้นเมื่อวานนี้
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ แกจะขึ้นก้อนมือหนึ่งอยู่
โอ้ ครับแล้วได้ตัวหรือยังครับ <laughs>
<laughs> เราได้แปดสองมั้งเราได้
ฮะ
แล้วเราได้แปดสองครับ
เหรอครับเอาละพี่น้องครับคงจะไม่ทันแล้วครับผมกว่าจะลงคลิปก็ค่ำแล้วครับ
ครับ ครับ
โอ้โหแสดงว่า ตั้งแต่ท่านได้นกสองตัวมาเนี่ยก็คือพูดยังไงว่าถูกหวยเรื่อยๆใช่ไหมพ่อ
แม่นครับ
โอ้ พ่อเชื่อไหมนี่ว่าทำอย่างนี้แล้วมันถูกหวยแต่ก่อนนี่เคยถูกหวยไหม
บ่ครับบ่
ไม่เคยถูก
ครับครับ
พอได้นกสองตัวนี้มาหลังๆมานี่
แม่นครับ
ถูกหวยเรื่อย
ครับพ่อก็ถือแม่ก็ถือด้วยกัน
โอ้
ครับ
แล้วซื้อหรือยังล่ะพ่อ
พ่อซื้อตัวเดียวกันนั่นแหล้วครับ <laughs> ซื้อตัวเดียวกันนั่นแหล้วครับ
<laughs> เออ โอ้โหครับพี่น้องอันนี้มันเป็น เรื่องความเชื่อนะพ่อเนาะแต่ว่าก็ผลงานมันก็มีอยู่นะครับอ่าได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับมันอยู่ที่ความเชื่อครับพี่น้องครับถ้าเราเชื่อเราศรัทธาเนี่ย ผลมันก็มีนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อ่าก็คือทำแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนนะใช่ไหมพ่อเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน
ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองก็ถือว่าโอเคแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยนะครับเอาเนี่ยแหละครับผมเป็น อ่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผ่านมาก็ไม่นานนะพ่อเนาะเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เลี้ยงไหมพ่อเลี้ยงกันไหมหรือว่ายังไง
เลี้ยงกันครับ
เลี้ยงกันเลย
ครับครับ
โอ้ นะครับสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาใหม่เนาะพ่อเนาะต้องมาถามว่านกที่สองตัวนี้ของเซียนแบงค์นี่เป็นนกประเภทไหนมงคลด้านไหน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะครับผม
ต้องจะถามเราเหรอ
ครับนะครับเอาละพี่น้องครับไว้ประมาณนี้นะครับผมก็จะเดินทางนะครับเดินทางต่อไปอีกนะครับที่ อ่าอำเภอ โนนสังนะครับไปหาอาจารย์ที่อำเภอโนนสังครับ ฝนก็ตก เรื่อยๆครับช่วงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไม่ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เช่นเคยตลอดท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนก็คุณพ่อครับผมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่นะพ่อเนาะว่างๆนะครับจะมาใหม่นะครับสวัสดีครับ
แล้วครับ ครับครับ ครับผม